นิยายเรื่อง ฝันร้าย ฝันรัก ตอนที่ 5 หายไปในฝัน เช้าวันใหม่ โรสลืมตาตื่นขึ้นมาพร้อมกับความวิตกกังวลที่ยังคงวนเวียนอยู่ในห้วงความคิด ภาพของฝันร้ายเมื่อคืนยังคงชัดเจน เหมือนเพิ่งผ่านมาไม่นานมานี้เอง เสียงคำรามของเหล่าปีศาจยังก้องอยู่ในโสตประสาท ความเจ็บปวดบนร่างกายจากการต่อสู้ก็ยังรู้สึกได้เลือนลาง แม้จะฟื้นขึ้นมาอยู่บนโลกความเป็นจริงแล้วก็ตาม แต่สิ่งที่ทำให้หัวใจของเธอปวดร้าวที่สุด คือความไม่รู้ว่าเคนจะปลอดภัยดีหรือไม่ ภาพสุดท้ายที่จำได้ก็คือ พวกเขาจับมือกันไว้ท่ามกลางการจู่โจมของเหล่าปีศาจร้าย ก่อนจะค่อยๆถูกกลืนหายเข้าไปในความมืดมิด หากมันเป็นแค่ความฝันธรรมดา ทุกอย่างคงจบลงเพียงเท่านี้ แต่สำหรับเธอกับเคน ฝันคือโลกของความจริงอีกใบที่พวกเขาใช้เป็นสื่อกลางในการพบปะกัน ดังนั้นเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นจึงส่งผลไปถึงตัวตนที่แท้จริงของทั้งสอง มือบางยกขึ้นกุมขมับ โรสพยายามทบทวนเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอย่างละเอียด แต่สมองของเธอกลับเต็มไปด้วยความสับสนและความหวาดกลัว ราวกับว่ามีภาพมายานับพันชิ้นแตกกระจายไปทั่ว และเธอไม่รู้ว่าจะต่อมันกลับเข้าที่ได้ยังไง เพื่อให้เห็นภาพรวมที่สมบูรณ์ เกิดอะไรขึ้นกันแน่ แล้วเคนล่ะ ตอนนี้เขาเป็นยังไงบ้าง โรสบอกกับตัวเองเสียงสั่น พลางกอดตัวเองไว้แน่น ความหนาวเหน็บราวกับแทรกซึมเข้ามาถึงข้างใน ทั้งที่แสงแดดยามสายสาดส่องผ่านม่านหน้าต่างเข้ามาอย่างอบอุ่น เธอตัดสินใจว่าคืนนี้จะต้องตามหาเคนให้เจอให้ได้ ต่อให้ต้องค้นหาทั่วทั้งแผ่นดินแห่งความฝัน ก็จะต้องเจอเงาของเขาสักนิด เธอจะไม่ยอมแพ้อย่างเด็ดขาด เมื่อตกกลางคืน โรสรีบเข้านอนในทันที แต่ยังไม่ทันจะหลับตาดี ใจก็วาบหวิวไปด้วยความหวัง ปรารถนาว่าจะได้พบกับเคนอีกครั้ง ต่อให้ต้องผจญภัยคนเดียวก็ยอม ขอแค่ได้รู้ว่าเขาปลอดภัยก็พอ แต่เมื่อลืมตาตื่นขึ้นมาอีกที บรรยากาศของดินแดนแห่งความฝันกลับเปลี่ยนแปลงไปอย่างสิ้นเชิง ไม่มีแม้แต่เงาของสีสันสดใสอันคุ้นตาอีกต่อไป มีเพียงความเงียบงัน เปล่าเปลี่ยวและเย็นยะเยือก ท้องฟ้าสีหม่นมัวไร้ดวงดาว ต้นไม้แห้งกรังไร้ใบ และแผ่นดินแตกระแหงราวกับถูกแดดเผาไหม้ โรสกลืนน้ำลายอย่างยากลำบาก ความหวาดกลัวจู่โจมเข้ามาจนแทบยืนไม่อยู่ หากแต่ในใจยังมุ่งมั่นที่จะตามหาเคนต่อไป เธอกัดฟันกรอด ก้าวขาไปข้างหน้าด้วยความระมัดระวัง สายตากวาดไปรอบทิศทาง หวังจะเห็นเบาะแสบางอย่างที่บ่งบอกถึงที่อยู่ของเขา นาทีแล้วนาทีเล่าผ่านไป โรสรู้สึกเหมือนเดินหลงทางอยู่ในเขาวงกต ทุกหนทุกแห่งดูเหมือนกันไปหมด เธอได้ยินเสียงลมหวีดหวิวดังขึ้นเป็นระยะ แต่นอกเหนือจากนั้นก็ไร้วี่แววของสิ่งมีชีวิต จนกระทั่งเธอมาหยุดอยู่ตรงทางแยกที่มี3เส้นทาง สายตาเหลือบไปเห็นบางสิ่งตกอยู่ตรงพุ่มไม้เตี้ยๆ โรสรีบวิ่งเข้าไปหยิบมันขึ้นมาดู แล้วก็ต้องอุทานออกมาอย่างตกใจ นั่นคือสร้อยข้อมือสีเงินรูปพระจันทร์เสี้ยวที่เธอมอบให้กับเขา และเคนก็สวมใส่มันติดตัวไว้ตลอด เธอกุมสร้อยข้อมือเอาไว้แนบแน่น ดวงตาเอ่อคลอด้วยน้ำตาแห่งความวิตกกังวลปนความดีใจ วิตกกังวลและกลัวว่าเขาจะเป็นอันตราย แต่ก็ยังดีใจที่ในที่สุดก็พบเบาะแสสำคัญแล้ว อย่างน้อยนี่ก็แปลว่าเคนจะต้องเคยมาที่นี่ และอาจจะยังอยู่แถวนี้ก็เป็นได้ แต่จะตามไปทางไหนดี โรสครุ่นคิด พลางมองสำรวจเส้นทางทั้ง3เส้นอย่างใคร่ครวญ ไม่รู้ว่าทางไหนจะนำพาเธอไปพบเขา สัญชาตญาณบอกว่าควรจะไปทางซ้าย แต่เมื่อลองเดินไปจนสุดทาง กลับพบกับผาสูงชันที่ไม่มีทางข้ามไปได้ เช่นเดียวกันกับทางขวาที่มีเพียงทะเลทรายกว้างใหญ่ไพศาล ไร้ขอบเขตสุดลูกหูลูกตา การเดินผ่านทางมันดูจะเป็นเรื่องที่เสี่ยงเกินไป โรสจึงหันกลับมาทางสุดท้าย ที่มีแต่พงไพรอันเขียวครึ้ม ดูลึกลับพอๆกับอันตราย หากแต่มันอาจจะเป็นโอกาสเดียวที่จะนำไปสู่เคนได้ โรสตัดสินใจเลือกเดินตามทางนั้น ด้วยความหวังว่าสักวันจะได้เจอตัวเขา ต่อให้ต้องใช้เวลาอีกนานแค่ไหนก็ยอม เธอจะไม่ยอมแพ้จนกว่าจะถึงวาระสุดท้าย หญิงสาวหายใจเข้าลึก ก้าวขาเข้าไปในป่าทึบอย่างเด็ดเดี่ยว ปล่อยให้ความมืดมิดโอบล้อมร่างกาย มุ่งหน้าสู่จุดหมายที่ไม่อาจจะรู้ได้ แต่ยังคงยึดมั่นกับความเชื่อในรักแท้ เชื่อว่ามันจะเป็นดั่งแสงนำทางให้พบกับเคนได้ในที่สุด กิ่งไม้เกี่ยวกระชากเสื้อผ้าจนเป็นรอยขาด หนามยอกทิ่มแทงผิวเนื้อจนเจ็บแปลบ ทว่าโรสไม่สนใจ เพราะความเจ็บปวดภายนอก ไม่อาจเทียบได้กับความปวดร้าวในหัวใจ หากไม่ได้เจอเคนอีก เธอเดินต่อไปอีกนานเท่านาน บางครั้งก็พบเบาะแสบางอย่างของเขา แต่สุดท้ายก็นำไปสู่ทางตันเช่นเดิม ราวกับฝันร้ายไม่ยอมปล่อยให้พวกเขาได้พบกันอีก จะขวางกั้นทุกหนทางเอาไว้ให้หมดสิ้น ตลอดคืนนั้นแม้จะพยายามตามหาด้วยหัวใจที่มุ่งมั่นเพียงใด โรสก็ไม่อาจพบเคนได้สักที ยามรุ่งสางใกล้มาถึง ความอ่อนล้าและสิ้นหวังแผ่ซ่านไปทั่วร่างกายและจิตใจ น้ำตาของเธอไหลอาบแก้ม ไม่อาจข่มกลั้นความเศร้าโศกไว้ได้อีกต่อไป เมื่อตระหนักว่าชะตากรรมกำลังเล่นตลกกับความรักของพวกเขาอย่างแสนสาหัส โรสทรุดตัวลงกับพื้น สะอื้นไห้ด้วยความสิ้นหวัง สงสัยว่าจะมีวันได้พบกับเคนอีกหรือไม่ ภาพความทรงจำดีๆของพวกเขาค่อยๆจางหายไปในห้วงความคิด เธอกลัวว่าเขาจะลืมเธอไปเสียแล้ว และความรักครั้งนี้จะกลายเป็นอดีตที่ไม่มีวันหวนคืน หากแต่ใจลึกๆโรสยังไม่ยอมแพ้ เธอยังคงยึดมั่นในพลังแห่งรักแท้ มันทำให้เธอลุกขึ้นยืนอีกครั้ง แม้จะโซเซและเปี่ยมไปด้วยบาดแผลทั้งกายและใจ แต่เธอก็จะก้าวต่อไป ไม่ว่าจะต้องใช้เวลานานเท่าไหร่ ขอเพียงหัวใจยังคงเต้นอยู่ เธอก็จะไม่มีวันล้มเลิกความพยายาม จนกว่าจะได้กลับไปอยู่ในอ้อมกอดของเคนอีกครั้ง หลายคืนผ่านไป โรสยังคงท่องหลงอยู่ในดินแดนแห่งฝัน พยายามตามหาเคนอย่างไม่ลดละ ทุกย่างก้าวที่เหนื่อยล้า ทุกเส้นทางที่วกวน ล้วนเป็นบททดสอบความมุ่งมั่นและศรัทธาในรัก แต่ต่อให้หัวใจจะแหลกสลายเป็นเสี่ยงๆ เธอก็ไม่ยอมแพ้ หากแต่ยิ่งตามหาก็ยิ่งหาไม่เจอ สุดท้ายก็ได้แต่ความสับสนและสิ้นหวัง นี่ฉันอยู่ในฝันร้ายที่ไม่มีวันสิ้นสุดหรือเปล่านะ โรสพึมพำ พลางเงยหน้ามองท้องฟ้าสีเทาหม่น แม้ในความฝัน แต่มันช่างสะท้อนถึงความรู้สึกในจิตใจได้ดีเหลือเกิน เธอเคยคิดว่าขอเพียงมีความรัก ทุกอย่างก็จะผ่านพ้นไปได้ แต่ทว่าตอนนี้ความเชื่อนั้นกำลังสั่นคลอน ยิ่งเวลาผ่านไป โอกาสที่จะพบเจอเคนก็ยิ่งริบหรี่ลงทุกที โรสไม่รู้ว่าจะวางใจให้กับสิ่งใดได้อีก หญิงสาวทรุดลงนั่งใต้ต้นไม้ต้นหนึ่ง กอดเข่าซุกหน้ากับแขน ปล่อยโฮออกมาอย่างขมขื่น เสียงสะอื้นไห้สั่นเครือก้องสะท้านไปทั่วผืนป่า ก่อนจะจางหายไปในสายลมเย็นเฉียบ หลังจากระบายความรู้สึกออกไปพักใหญ่ โรสก็เริ่มใจเย็นลงและตั้งสติได้ เธอปาดน้ำตาออกจากแก้ม พยายามสูดหายใจเข้าลึกๆ เพื่อรวบรวมกำลังกายกำลังใจ ก่อนจะเงยหน้ามองไปรอบๆอย่างครุ่นคิด หากไม่สามารถตามหาเคนด้วยวิธีปกติได้ บางทีควรลองเปลี่ยนแนวทางดูบ้าง โรสนึกขึ้นได้ อย่างน้อยเธอก็อยู่ในดินแดนแห่งจินตนาการ ที่ทุกอย่างล้วนเชื่อมต่อกันด้วยพลังงานบางอย่าง หากเธอสามารถส่งสัญญาณเรียกหาเขาผ่านช่องทางนี้ได้แล้วก็ น่าจะพอมีหวังบ้างก็ได้ เธอหลับตาลงอีกครั้ง ตั้งจิตอธิษฐานอย่างแรงกล้า ภาวนาขอให้ถ้อยคำเรียกหาส่งตรงไปถึงเคน ไม่ว่าเขาจะอยู่ที่ไหนในขณะนี้ เธอสัญญากับตัวเองว่าจะไม่หยุดพยายาม ต่อให้ต้องร่ำร้องเรียกชื่อของเขาไปจนชั่วกัปชั่วกัลป์ก็ตาม เคน คุณอยู่ที่ไหน ได้ยินฉันไหม เธอกระซิบเสียงสั่น น้ำตาอีกระลอกไหลอาบแก้ม อย่าทิ้งฉันไปเลยนะ กลับมาหาฉันที ฉันคิดถึงคุณมากเหลือเกิน โรสท่องคำอธิษฐานนี้ซ้ำแล้วซ้ำเล่า ราวกับมันจะเป็นมนตราศักดิ์สิทธิ์ที่จะนำพาคนรักกลับมา จิตใจจดจ่อเพียงภาพของเคนที่เธอปรารถนาจะได้สัมผัสอีกสักครั้ง ในขณะเดียวกัน เธอก็พยายามส่งสัญญาณขอความช่วยเหลือจากสิ่งมีชีวิตแปลกๆที่อาศัยอยู่ในดินแดนแห่งนี้ด้วย ทั้งวิญญาณต้นไม้ใบหญ้า ภูตจิ๋วตัวน้อย ตลอดจนสัตว์วิเศษนานาชนิด ผู้ซึ่งอาจจะเห็นเบาะแสของเคนที่หายตัวไป ทว่าต่อให้พยายามสักเพียงใดก็ยังไร้ผลลัพธ์ใดๆให้เห็น นอกจากความเงียบงันที่กัดกินจิตใจในแทบทุกคืน โรสเกือบจะยอมแพ้ต่อโชคชะตาอันโหดร้ายอีกรอบ เมื่อแทบจะไม่เหลือความหวังให้ยึดเหนี่ยวอีกต่อไป จนกระทั่งคืนหนึ่งในขณะที่นั่งร้องไห้อยู่ริมธารน้ำ ครวญครางถึงความคิดถึงคนรัก จู่ๆเธอก็ได้ยินเสียงของเคนดังขึ้นในหัว โรส ช่วยผมด้วย ผมอยู่ที่นี่ เสียงนั้นแผ่วเบาและสั่นเครือ ทว่ากลับชัดเจนในความรับรู้ มันแฝงไปด้วยความทุกข์ทรมานลึกล้ำ จนโรสแทบกลั้นสะอื้นเอาไว้ไม่อยู่ สำหรับเธอเสียงนี้เปรียบเสมือนแสงสว่างในห้วงที่มืดมนของความหวังที่ริบหรี่ท่ามกลางความสิ้นหวัง เธอรีบลุกขึ้นยืน มุ่งหน้าไปยังต้นเสียงนั้นอย่างรวดเร็ว หัวใจเต้นระรัวด้วยความตื่นเต้น ในที่สุดโชคชะตาก็ยังเมตตาให้โอกาสได้ยินเสียงของเคนอีกครั้ง แต่แล้วเมื่อวิ่งไปได้ไม่ไกล เสียงนั้นก็ค่อยๆจางหายไป จนกลับสู่ความเงียบงันดังเดิม ไม่ว่าโรสจะเงี่ยหูฟังเท่าไหร่ ก็ไม่ได้ยินสิ่งใดอีกเลย เหมือนทุกอย่างเป็นแค่มายา หญิงสาวยืนนิ่ง รู้สึกหมดแรงและสับสน เธอไม่แน่ใจว่าเสียงที่ได้ยินเป็นเพียงจินตนาการไปเอง หรือว่าเป็นสัญญาณขอความช่วยเหลือจากเคนจริงๆ แม้จะผิดหวังแต่โรสก็ยังไม่ยอมแพ้ เธอตัดสินใจเดินทางต่อไปอีกครั้ง ด้วยความเชื่อมั่นว่า อุปสรรคจะหนักหนาเพียงใด สักวันก็จะต้องได้พบเคนอีกแน่ ต่อให้ต้องใช้เวลาอีกนาน เธอก็จะเรียกหาเขาผ่านความฝันนี้ต่อไป จนกว่าจะได้ยินเสียงตอบรับ ได้กลับไปสวมกอดเขาอีกครั้ง ครั้งนี้จะไม่มีสิ่งใดมาพรากเคนจากเธอได้อีกแล้ว ขอเพียงให้ความรักยังคงเป็นพลังนำทาง เช้าวันใหม่มาเยือนอีกครา ทว่าสำหรับโรสมันกลับไม่ต่างอะไรกับคืนก่อนๆ ในเมื่อหัวใจยังคงหลงลืมอยู่ในดินแดนแห่งความฝันซึ่งไร้คนรัก ไม่ว่าจะพยายามตั้งสมาธิกับงานตรงหน้ามากเพียงใด ใจของเธอก็ยังเตลิดไปหาภาพของเคนที่ไม่รู้ชะตากรรม ความเครียดและความกังวลค่อยๆก่อตัวหนักขึ้นในแต่ละวัน สะท้อนออกมาทางสีหน้าที่ซูบซีดและแววตาที่เหม่อลอยของเธอ จนแม้แต่เพื่อนๆก็เริ่มสังเกตได้ว่ามีอะไรผิดปกติเกิดขึ้น นี่โรส เป็นอะไรไปเนี่ย ช่วงนี้หน้าตาไม่ค่อยดีเลย เกิดอะไรขึ้นหรือเปล่า มีหน้าเอ่ยถามด้วยความเป็นห่วง ขณะเดินมาหาที่โต๊ะทำงานของเธอ โรสเงยหน้าขึ้นมองเพื่อนรัก ก่อนจะส่ายหน้าเบาๆ พร้อมรอยยิ้มจางบนใบหน้า ไม่มีอะไรหรอก แค่นอนไม่ค่อยหลับน่ะ มีหน้าขมวดคิ้วไม่ค่อยเชื่อคำตอบของเพื่อนสักเท่าไหร่ เธอนั่งลงข้างๆ และเอ่ยต่อ ฉันรู้จักแกดี โรส อะไรก็ตามที่ทำให้แกไม่เป็นตัวของตัวเองขนาดนี้ ต้องไม่ธรรมดาแน่ๆ บอกมาเถอะนะ ฉันพร้อมจะรับฟังและช่วยเหลือแกเสมอ แกก็รู้นี่ คำพูดของมีน่าทำให้โรสรู้สึกอุ่นวาบในอก เธอนึกขอบคุณสวรรค์ที่ส่งเพื่อนที่แสนดีคนนี้มาเคียงข้างยามทุกข์ยาก หลังครุ่นคิดไปชั่วครู่ เธอก็ถอนหายใจยาว รวบรวมความกล้า ก่อนจะเล่าทุกสิ่งออกมา ทั้งเรื่องดินแดนแห่งฝัน การพบกับเคน ความรักที่ผูกพันกัน ไปจนถึงเหตุการณ์เมื่อคืนก่อนที่เคนหายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย มีหน้าตาค้างอย่างไม่อยากจะเชื่อ เรื่องราวทั้งหมดช่างเหลือเชื่อจริงเสียเหลือเกิน เธอเกือบจะคิดว่าโรสกำลังล้อเล่น แต่เมื่อเห็นน้ำตาที่คลอเอ่อและแววตาที่สิ้นหวังของอีกฝ่าย จึงรู้ว่าทุกอย่างเป็นเรื่องที่จริงจัง โอ้พระเจ้า ฉันไม่นึกเลยว่าแกจะเจออะไรแบบนี้ มีหน้าอุทานเสียงสั่น ยกมือขึ้นปิดปาก แต่โรส แกแน่ใจนะว่ามันไม่ใช่แค่ความฝัน เคนอาจจะเป็นแค่จินตนาการของแกก็ได้ ไม่ใช่นะ ฉันกับเขามีความทรงจำที่แบ่งปันกันมากมาย มันเป็นเรื่องจริงต่างหาก และฉันรู้ว่าตอนนี้เขากำลังตกอยู่ในอันตรายแน่ๆ แต่ฉันไม่รู้ว่าจะช่วยเขายังไงดี ในเมื่อเขาอยู่กันคนละมิติ โรสตอบพลางสะอื้นไห้น้ำตาไหลพรากอาบแก้ม มีหน้ามองคนตรงหน้าอย่างเวทนา แม้จะเป็นเรื่องเหลือเชื่อ แต่เธอก็ไม่อาจปฏิเสธความรู้สึกจริงใจของเพื่อนไปได้ อีกทั้งยังเริ่มกังวลว่าโรสอาจจะมีอาการทางจิตจากความเครียดสะสมก็เป็นได้ ฉันเข้าใจความรู้สึกของแกนะ แต่บางทีเราควรใจเย็นๆ แล้วมองหาคำอธิบายที่สมเหตุสมผลกว่านี้ แกไม่สบายใจจากความกดดันหรือเปล่า มีหน้าเอ่ยเสียงอ่อนโยน พยายามหาทางช่วยเหลือ มีน่า ขอบคุณสำหรับความห่วงใยนะ แต่ฉันแน่ใจว่ามันไม่ใช่แค่เรื่องหลอน เคนมีตัวตนจริงๆ เขาไม่ใช่จินตนาการอะไรทั้งนั้น และฉันต้องทำทุกวิถีทางเพื่อช่วยเขาให้ได้ โรสยืนยันเสียงหนักแน่น เพื่อนสาวถอนหายใจเมื่อเห็นว่าคงเปลี่ยนใจอีกฝ่ายไม่ได้ เธอจึงตัดสินใจชวนโรสออกไปข้างนอกแทน งั้นเราไปเที่ยวกันเถอะ เปลี่ยนบรรยากาศใหม่ๆบ้าง จะได้ผ่อนคลายจากความเครียดนี่ไง เผื่อเธอจะนึกอะไรออก โรสพยักหน้า คิดว่าอย่างน้อยการเปลี่ยนสภาพแวดล้อมบ้าง ก็น่าจะช่วยให้คิดอะไรได้บ้าง เธอจึงตอบรับคำชวนของมีน่าแต่โดยดี ทั้งสองออกไปเดินเล่น พักผ่อนในสวนสาธารณะท่ามกลางอากาศแจ่มใส แต่ทว่าต่อให้ร่างกายพร้อมเพียงใด หัวใจของโรสก็ยังคงหลงทางอยู่ในความฝันเช่นเดิม เงาหน้าคนรักผุดขึ้นมาเป็นระยะ เตือนให้เธอรู้ว่ายังมีอีกคนที่รอการช่วยเหลืออยู่ในต่างมิติ มีน่าคอยให้กำลังใจเธออย่างเต็มที่ แต่ถึงอย่างนั้นโรสก็ยังคงไม่อาจสลัดความกังวลทิ้งไปได้ ยามค่ำคืนมาเยือน ร่างกายของเธอเหน็ดเหนื่อยจากการท่องเที่ยว แต่จิตใจกลับรู้สึกไม่ต่างจากเดิม และคืนนั้นเองเหมือนโชคชะตากำลังบอกใบ้บางสิ่ง โรสฝันเห็นภาพของเคนอีกครั้ง ครั้งนี้ชัดเจนกว่าที่เคยเป็น ในความฝัน เธอเห็นภาพเคนถูกขังอยู่ในคุกใต้ดินอันมืดมิด มีโซ่ตรวนพันธนาการร่างกาย ทั้งตัวบอบช้ำจากรอยฟกช้ำและบาดแผลนับไม่ถ้วน เขากำลังทนทุกข์ทรมานอย่างแสนสาหัส และเรียกหาชื่อเธออยู่เสมอ ขณะที่โรสกำลังจะวิ่งเข้าไปหา เสียงกระซิบลึกลับก็ดังขึ้นจากที่ไหนสักแห่ง ราวกับอ่านความคิดของเธอออก ถ้าเจ้าอยากช่วยเขา เจ้าต้องละทิ้งดินแดนแห่งความฝันนี้ซะ ออกตามหาประตูมิติในโลกของความเป็นจริง มันจะนำพาเจ้ามาหาเขา รีบเถิดก่อนทุกอย่างจะสายเกินไป โรสผวาตื่นขึ้นมา ในขณะที่ไม่รู้ว่าเสียงนั้นเป็นมิตรหรือศัตรู แต่มันช่างชัดเจนเหมือนคำเตือน เธอนั่งลงบนเตียงอย่างใจลอย คิดถึงภาพในความฝันซ้ำแล้วซ้ำเล่า แต่เมื่อได้เห็นสภาพของเคน เธอเจ็บปวดราวกับหัวใจถูกบีบรัด แต่ก็ยังคงสับสนกับคำพูดปริศนานั้น มันหมายความว่ายังไงกัน ที่บอกให้ออกจากดินแดนแห่งความฝันแล้วตามหาประตูมิติ แล้วถ้าทำอย่างนั้นได้แล้วจะได้พบกับเคนในโลกความเป็นจริงงั้นเหรอ โรสไม่รู้คำตอบ แต่ที่แน่ๆ เธอจะไม่มีวันทิ้งเคนไว้ที่นั่นอย่างโดดเดี่ยวแน่ ขอเพียงมีหนทางใดที่จะนำไปสู่เขา ต่อให้ต้องแลกด้วยอะไรก็ยอม เวลานี้ความจริงที่น่าเจ็บปวดจึงผุดชัดขึ้นในใจ เธอต้องพร้อมเสี่ยงทุกอย่างเพื่อตามหาคนรักให้เจอก่อนที่มันจะสายเกินแก้